สวัสดีครับ <coughs> พบกับช่อง YouTube เอกลักษณ์โสภาคนะครับ วันวันนี้ เราจะพา นะครับมามาที่ชายป่านะครับ มาทำอะไรกัน มาดูเลยครับ มาหาหญ้าให้วัวครับ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
โอเคมาเจอของดีครับ นี่เลย มะม่วงป่านะครับ สุก เต็มต้นเลย ปีที่แล้วไม่ติดลูกนะครับ นี่ติดเต็มไปหมดเลย นะครับเดี๋ยวนี้หายากแล้วนะครับ เริ่มจะไม่ค่อยมีนะครับก็ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเม็ดไปเพาะ ไปเพาะกล้ากัน แต่ว่ามีเทคนิคที่ ที่ที่ง่ายกว่าการเอาไปเพาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้จะมีอยู่สองต้นนะครับ ต้นไกลๆนู่นอีกต้นหนึ่งนะครับ กลิ่นหอมมากเลยโดยยวนนะครับ นี่นะครับ หอมมาก นึกถึงเมื่อตอนเป็นเด็กนะครับ มีโรงเรียนออกมานะครับ ล่ามะม่วงนะครับ ตอนดิบนี้ก็เปรี้ยวได้ใจครับแต่ตอนสุกนี่หวานนะครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ โอเคครับ ไปหาหญ้าให้วัวกันต่อ เดี๋ยว ตอนไปเพาะเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
วันนี้ก็ตรงกับวัน ปีใหม่ไทยนะครับ หรือว่าวันสงกรานต์ วันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อเช้า เราไปเจอของดีเข้าก็คือมะม่วงป่านะครับ เดี๋ยวเราจะจะไปเก็บ เมล็ดที่หล่นนะครับ ไปเพาะกัน ซึ่งที่บอกไว้ก็คือว่ามันมีมันมีเทคนิคที่ที่ที่ทำให้มันง่ายนะครับ ทำให้มันง่ายกว่าการที่จะไปเพาะในถุงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บลูกมะม่วง ป่านะครับที่ที่หล่นลงมานะครับ เราจะไป เพาะนะครับ เพื่อเป็นต้นตอนะครับ ประโยชน์ของมะม่วงป่านะครับก็คือเป็น สลับ ไปทำเป็นต้นตอได้นะครับ เสียบกิ่งพันธุ์ดีนะครับ เป็นต้นตอเพราะว่ามันเป็นต้น พันธุ์ที่พันธุ์พื้นบ้านนะครับที่ ทนต่อสภาพแวดล้อมความแห้งแล้งนะครับดินเลวอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไปแล้วก็มีขั้นตอนยังไง ในการที่จะ ทำให้มันง่ายที่สุดในการที่จะนำไปเพาะนะครับ เดี๋ยวขอใช้เวลาเก็บแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ครับ เราก็ได้มะม่วงป่ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับการที่จะทำการเพาะมะม่วงป่า เพื่อจะทำเป็นต้นตอเพื่อ เป็นต้นตอสำหรับเสียบยอดมะม่วง พันธุ์ดีนะครับ กิ่งพันธุ์ดี ครับ คุณสมบัติของมะม่วงป่าก็คือเป็น มันจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านที่ ทนต่อสภาพแล้งนะครับ แล้วก็อายุยืนยาว ทนต่อโรคและแมลงนะครับ คนก็เลยนิยม เอาไปใช้ในการทำเป็นต้นตอ ทีนี้เราจะไปมาดูขั้นตอนที่ ผมจะทำให้มันง่ายกว่าการ เพราะว่าขั้นตอนของการไปเพาะปกติก็คือจะต้องไป ปอกเปลือกแล้วก็เอาเนื้อหุ้มมันออกแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับทีนี้ผมมีขั้นตอนที่ที่จะทำให้ให้มันง่ายกว่านั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลย วิธีของผมก็คือ ตรงนี้ครับ เอามาให้ สองแม่ลูกนะครับ กับเจ้านำโชคนะครับ นะครับ คือวิธีนี้เป็นวิธีที่เอ่อเมื่อปลายปีเมื่อปีหกสามนะครับ ผมเจอวิธีนี้โดยบังเอิญ พอดีว่าเอาเอาวัวไปผูกเลี้ยงแล้วก็ ใต้ต้นมะม่วงนะครับ มันผมเห็นมันกินแล้วทีเนี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็เนี่ยครับพอกินแล้วนะครับ มันจะจัดการครับเนื้อเนื้อหุ้ม นะครับให้โดยอัตโนมัตินะครับ เป็นเทคนิคที่ ที่ ที่เรียบง่ายโดยโดยไม่ต้องลด โดยมันจะเป็นการลดขั้นตอนการทำงานของเรานะครับทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เราเราจะเก็บจากเม็ดตรงนี้ไปตากแดดก็ได้ แต่นะครับแต่ ถ้าปล่อยไว้นะครับ ปีหกสามนั้นผมปล่อยปล่อยผมปล่อยไว้อย่างนี้เลย แล้วทีเนี้ยมันก็ไปผสมกับ ปุ๋ยคอกนะครับ มันก็เหยียบเหยียบย่ำเหยียบย่ำไป แล้วทีนี้มันก็เกิดเป็นเป็นต้น จะเป็นด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าเอ๊ะมันมันเป็นอะไรที่แบบว่า ธรรมชาติรังสรรค์มาก ผมก็เลยว่าเอ๊ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เนี่ยมันน่าจะเป็น เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ลดเวลาลดขั้นตอนการทำงานของเรานะครับ อีกทั้ง น้องๆสมาชิกในสวนเราก็ได้กินของอร่อยไปด้วยนะครับ แล้วมันก็ ปีหกสามนะมันก็เกิดเป็นต้นขึ้นมา แล้วก็เราก็ต้นที่มันเกิดขึ้นงอกขึ้นมานะครับ ไปใส่ถุงดำหรือว่าไปลงหลุมอีกที ลงปลูกอีกทีนะครับ แล้วก็เลี้ยงเป็นต้นตอต่อไป ครับผม อ่านี่ก็เป็นเทคนิคที่ทางสวนแม่ดาวรุ่งนะครับ มันโสภาค อ่าได้มีประสบการณ์จากการ ที่ได้สังเกตแล้วก็ที่ผ่านมาก็ได้ลองลองทำตรงนี้นะครับ หวังว่ามันจะ เป็นประโยชน์นะครับกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้นำไปปรับใช้ เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ เป็นวิธีง่ายแล้วก็ ช่วยลดเวลาขั้นตอนการทำงานของเราไปได้อีกเยอะนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ